การฝังคนใต้เสาในสยาม วันนี้ช่อง Punsara จะมาเล่าเรื่องราวประวัติศาสตร์ของการฝังคนในสมัยก่อน ที่จะทำให้ทุกคนขนลุกและรู้สึกเห็นใจคนในสมัยก่อนไปพร้อมๆกัน เรื่องการฝังคนที่จะเล่าในวันนี้ อาจจะเป็นเรื่องที่คนส่วนมากยังไม่เคยรู้มาก่อน เพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องที่เกี่ยวกับอินจันมั่นคง แต่เป็นเรื่องราวที่ถูกบันทึกเอาไว้โดยวันวลิต ชาวฮอลันดา ที่เดินทางมาพักในกรุงศรีอยุธยา ในสมัยของสมเด็จพระเจ้าปราสาททอง โดยเขาได้กล่าวไว้ในบันทึกหนังสือที่มีชื่อว่า เรื่องราวอาณาจักรสยาม เขาบอกว่า สมเด็จพระเจ้าปราสาททองได้สั่งให้สร้างกำแพงเมืองใหม่ทั้งหมด ทั้งพระราชวังและส่วนสำคัญต่างๆในเมือง แต่ในการที่จะสร้างใหม่ใต้เสาจะต้องโยนหญิงมีครรภ์ลงไปหนึ่งคน และใบบันทึกบอกว่า หญิงเป็นคนท้องแก่ใกล้คลอดยิ่งดี สิ่งก่อสร้างในสมัยอยุธยามักจะตั้งอยู่เหนือพื้นดินขึ้นมามาก และมักจะตั้งอยู่บนเสาไม้ เลยจำเป็นที่จะต้องใช้หญิงมีครรภ์บ่อยๆ เพราะว่าเขามีความเชื่อกันว่า ผู้หญิงมีครรภ์ถูกฝังพอเสียชีวิตไปแล้ว จะกลายเป็นผีร้ายที่ดุมาก แล้วก็จะทำหน้าที่ปกป้องเสา ยิ่งไปกว่านั้นก็อาจจะทำให้บ้านเมืองพ้นจากโรคร้ายต่างๆอีกด้วย พระเจ้าปราสาททอง สั่งให้คนไปจับหญิงตั้งครรภ์โดยที่ไม่ต้องคำนึงถึงอะไรเลย คือต่อให้จะเป็นลูกของเจ้าพระยา ลูกคนชั้นสูง หรือลูกของใครก็ไม่ต้องสน ให้จับมาเลย สมมุติว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งเดินอยู่ที่ตลาด แล้วคนคนนั้นเป็นหญิงตั้งครรภ์ ก็ให้จับมาเลย แต่ว่าไม่ให้มีการไปลากออกมาจากบ้าน เว้นเสียแต่ว่าหาหญิงสาวที่ตั้งครรภ์ไม่ได้เลย ก็อาจจะต้องนำตัวหญิงที่ตั้งครรภ์ออกมาจากบ้าน พอได้ตัวหญิงตั้งครรภ์มาแล้ว ก็จะนำเข้าวังไปให้พระราชินีดูแล ประหนึ่งกับว่าเป็นเชื้อพระวงศ์สูงๆเลยทีเดียว ซึ่งในใบบันทึกไม่ได้มีขยายความว่าดูแลยังไง แต่งตัวยังไง ผู้เขียนคิดว่าก็คงดูแลอาหารการกินและความเป็นอยู่ให้อยู่อย่างสุขสบาย พออยู่ในพระราชวังไปได้สองสามวัน ก็จะพาตัวไปยังสถานที่ก่อสร้าง และหลังจากนั้นก็จะโยนพวกเธอลงไปในหลุม ไม่รู้ว่าโยนอย่างไร แต่ว่าหญิงสาวพวกนั้นจะต้องนอนหงาย และหลังจากนั้นเสาก็จะตกลงมากระแทกตรงกลางท้องของพวกเธอ ที่มีลูกน้อยอยู่ในท้องทั้งเป็น ในบันทึกบอกไว้ว่าจะต้องมีการใช้หญิงตั้งครรภ์ทั้งหมด หกสิบแปด คน ซึ่งในช่วงที่กำลังจะทำการสังเวยหญิงสาวเหล่านั้น อยู่ดีๆก็มีเรื่องแปลกเกิดขึ้นคือ มีหญิงที่ตั้งครรภ์ทั้งหมด ห้า คน ดันคลอดลูกพร้อมกัน ออกญาสุโขทัยจึงได้กราบบังคมทูลกับพระเจ้าปราสาททองว่า พระเจ้าคงไม่เห็นด้วยกับการกระทำเช่นนี้ ที่จะเอาหญิงมีครรภ์มาโยนลงไปในหลุม แต่ด้วยความที่คนสมัยก่อนมีความเชื่อ ว่ามันจะมีผีร้ายสิงอยู่ในเสาของประตูเสา ก็เลยแนะนำให้พระเจ้าปราสาททองว่า ลองใช้หญิงมีครรภ์กับประตูที่จำเป็นก็พอแล้ว ซึ่งพระเจ้าปราสาททองก็ตกลง พระเจ้าปราสาททองเลยบอกว่าจะกักตัวหญิงมีครรภ์ไว้สี่คน ส่วนคนอื่นๆก็ปล่อยไป แต่ว่าก่อนที่จะปล่อยไปนั้น จะต้องโกนหัว และจะต้องโดนฟันที่หน้าผากไว้สองรอย แล้วก็บอกกับหญิงเหล่านั้นว่า พระเจ้าปราสาททองทรงมีเมตตาไว้ชีวิต ซึ่งในบันทึกก็ไม่ได้อธิบายไว้เหมือนกันว่าทำไปเพราะอะไร วันวลิตยังเล่าอีกว่า ไม่เพียงแต่ประตูวังเท่านั้น การสร้างที่ประทับในพระบรมมหาราชวัง ก็ได้ทำพิธีเช่นนี้เดียวกัน ดังบันทึกตอนหนึ่งว่า ถ้าสร้างพระราชวัง หอสูง หรือที่ประทับใต้เสาแต่ละต้น ก็จะต้องโยนหญิงมีครรภ์หนึ่งคนลงไป ซึ่งจริงๆ ความเชื่อเรื่องของเสาบ้านเสาเมือง มักจะมีความเกี่ยวโยงกับความเชื่อในศาสนาผี ที่จะนับถือผี เช่นเดียวกับผีบรรพบุรุษ หรือวิญญาณในศาสนา หรือวิญญาณในธรรมชาติ คนท้องถิ่นจะมีความเชื่อว่า เสาหลักเมืองเป็นเครื่องหมายที่บ่งบอกถึงความศักดิ์สิทธิ์ และจะมีที่สถิตของผีหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ซึ่งอาจมีความหลากหลายความเชื่อ เช่น ผีตายาย ผีอารักษ์ เป็นต้น ความเชื่อดังกล่าวเป็นการนำความเชื่อในศาสนาพราหมณ์และพุทธเข้าไปผสมผสาน มีการเชื่อมโยงเสาหลักเมืองกับวิญญาณของหญิงมีครรภ์ ซึ่งการกระทำดังกล่าวทำให้ความเชื่อและพิธีกรรมของเสาหลักเมืองมีความซับซ้อนมากขึ้น และห่างไกลออกไปจากความเป็นศาสนาพุทธที่แท้จริงมากยิ่งขึ้น ในยุคอยุธยา เสาหลักเมืองถือเป็นสิ่งที่คนในยุคนั้นให้ความเคารพนับถือ